อายองยองสวัสดีนะคะทุกคนขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับการแปลสกิลนะคะชิเกยิมิใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ Global ของเรานั่นเองนะคะกับ Onmyoji นะเออรอบนี้ก็เป็นอ่าบทใหม่นะคะเออวิวขึ้นเมืองใหม่เนาะก็ตัวละครประจำเมืองประจำอะไรก็มานะคะกับแม่อ่าศาลเจ้านะคะ อุ้มผัวของเราเมื่ออดีตกาลนะคะ ตอนนี้ก็ถึงคิวของเจ๊แกแล้วนะคะกับ SSR Himiko นั่นเองนะเออ ก็ลุ้นกันว่าจะมาเมื่อไหร่เนาะสุดท้ายก็มานะคะเออก็มาเป็นแบบร่างสาวเลยนึกว่าจะมาเป็นร่างโรคจิตอะไรก็ไม่รู้นะคะ รอบนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเมืองอ่าเมืองตะวันเนาะยามาไตนะคะ อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ภาษาจีนด้วยนี่แต่ก็แม่ก็มาแล้วนะคะพกบ้านมาทั้งหลังเลยนะ ก็เป็นธีมพระอาทิตย์เนาะแต่ว่าก็สู้พระอาทิตย์อามาเทราสึของเราไม่ได้นะจ๊ะแม่ใหญ่โอ้สกิลก็อ่อนกว่าอาม่ามากนะคะ ดูเลยว่าโดนกดเวอร์นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอืมนางก็มีความเป็น unique ของตัวเองอยู่นิดหน่อย แต่ฉันรู้สึกว่ามีความผสมผสานหลาย ๆ ตัวเข้าด้วยกันนะคะ โอเคเนาะอ่ะเราไปดูกันเลยนะคะกับแปลสกิลแม่ใหญ่นะคะ ทั้ง buff ทั้ง debuff ห้ามนอก turn กับ SSR Himiko นั่นเองนะคะหมายเหตุที่เราจะพูดนะคะคือสกิลที่อัพสูงสุดแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็ขอบคุณภาพจาก onmyoji fandom dot com ด้วยนั่นเองนะคะ ไปดูเรื่องของ status นะคะ สี่สิบ ก็โจมตี S นะคะ สามพันสองร้อย เนาะเลือดก็ หนึ่งหมื่นสองพัน def ก็ สี่ร้อย ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ความเร็วนี่ให้มาเยอะมากนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า นี่คือเท่ากับตัวเปิดนะ คือเขาคิดมาให้เราทำเป็นตัวเปิดนะ ก็คือตัวที่ใส่ speed เยอะๆนั่นเองเนาะ คีสิบ แล้วก็คี dam หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะคะ แล้วเท่ากับ อ่า มิเคปะ แต่ว่าไม่ใช่มิเคไอเมงรุกิ พวกไอคาเมทัจิอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ โอเคนะ สกิลหนึ่งเนาะ โจมตีปกตินะคะ ใช้ศูนย์ไฟศูนย์ cooldown นั่นเองเนาะ ก็โจมตีปกติหนึ่งเป้าหมายหนึ่งครั้งนะคะ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะคะเกมนี้คือโจมตีปกติก็คือตัดออกได้ไหมไปต่อสกิลสองนะคะ สกิลสองนี่ก็ถือว่าเป็นอ่า unique นะคะของนางเลยหรือเปล่า เป็นประเภท buff แล้วก็ debuff นะคะจำนวนลูกไฟก็เป็นสองดวงเนาะ cooldown ไม่มีนะคะ ติด Exclusive ด้วยนะ แสดงผลแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เออ ต้องแสดงผลเพราะว่าถ้าไม่ทำมาเดี๋ยวมันจะเฮี้ยนแบบยายป่าปลูกปลาทองนี่ก็ไม่แก้สักทีนะคะ สกิลนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเลื่อนความเสียหายนะคะที่ได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะเริ่ม turn ถัดไปของตัวเองนั้น ความเสียหายที่ถูกเลื่อนออกไปจะไม่ถึงตายนะคะ ก็ประมาณว่า สมมติเราโดน damage ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้รับแค่ สี่สิบ อีก หกสิบ เดี๋ยวเก็บไว้โดน turn หน้าอะไรประมาณนั้นนะคะ เออ ก็โอเคนะคะ สุดท้ายก็โดนตุ้มเดียวก็ตายอยู่ดีนะคะ ถ้าถ้ามัน one shot ได้นะ แล้วก็ในส่วนของการกดใช้นะคะ มีสองรูปแบบเนาะ รูปแบบแรกก็คือใช้ใส่หนึ่งศัตรูนะคะ เธอจะมีโอกาสบวกแม่นยำนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเนรเทศศัตรูตัวนั้นติด debuff แดงเป็นเวลาหนึ่ง turn นะคะ อันนี้พูดเลยว่าต้านได้ทุกคน บูดมาก โคตรจะบูด อันเนี้ย คือเรากดเพื่อหวังผล แต่ถ้าโดนต้านคือจบ อันนี้คืออ๋อ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ใส่ศัตรูหนึ่งเป้าอะไรนะ พันธมิตรหนึ่งคนนะคะ ก็คือกดใส่เพื่อนนั่นเอง เธอก็จะ buff นะคะ เป็นอ่า เวลาทองนั่นเองเนาะ ให้กับพวกเขาหนึ่ง turn นะ แล้วก็จะเร่ง turn พวกเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้นะคะ เธอจะมอบ buff อ่า เวลาทองเนี่ยให้กับพันธมิตรหนึ่งคนที่มีพลังโจมตีเริ่มต้นสูงสุดโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ความเสียหายที่พันธมิตรสร้างขึ้นเมื่อมี buff เวลาทองนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ก็คล้ายๆว่าเป็น buff ความเสียหายให้เพื่อนแล้วก็เร่งเร่ง turn ให้เขาด้วยอะไรประมาณนั้น แล้วก็แต่ถ้าจะเล่นเป็นสาย debuff ก็จะสามารถ debuff ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยอะไรอย่างนี้ แต่เสียดายมันติดต้านนี่แหละเธอ ฉันฉันไปเล่นมาแล้วนะ มันเจอต้านน่ะ บูด อันนี้คือบูดเลยตอนแรกก็ยังทรงๆอยู่ พอกด skill ปุ๊บ เจอต้านปุ๊บจบเกมพลิก อันนี้คือตัวแบบบูด <laughs> อย่าทำทุกคนพูดตรงนะ อ่ะ สกิลสามนะคะ เป็นประเภทโจมตีนะ สองไฟติด cooldown นั่นเอง ก็สกิลนี้กดใช้นะคะ โจมตีศัตรูทั้งหมดสองครั้ง สร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของเธอนะคะ ในแต่ละครั้งนั่นเองนะ แล้วก็ใช้สกิลนี้นะคะ ทันทีโดยไม่ต้องเสียไฟคือใช้ auto เนาะ เมื่อจบ turn ของศัตรูที่ติด อ่า debuff กันเวลาแดงนะคะ แต่ความเสียหายก็จะลดลง สามสิบ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะใช้อัตโนมัติไม่เสียไฟเมื่อจบ turn ของพันธมิตรที่มี buff เวลาทอง แต่ความเสียหายก็จะลดลง สามสิบ นั่นเองเนาะ จำกัดหนึ่งครั้งจนกว่าจะเริ่ม turn ต่อไปของตัวเองก็หนึ่ง turn ก็บึ้มหนึ่งรอบแล้วก็รอรีจำนวนครั้งใหม่ต่อเริ่ม turn ก็คล้ายๆกับสะท้อนของยามากาสึนะคะ ประมาณนั้น โอเคก็มาดูในส่วนของ อ่า buff ต่างๆของนางเนาะ อย่างแรกก็คือ อ่า buff เวลาแดงนะ ก็เป็น debuff เนาะ ก็คือศัตรูที่โดนนี้ไปก็จะไม่สามารถนะคะ รับการเปลี่ยนแถบ turn ได้ก็คือแบบว่าเร่งไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนว่าจะโดนลดไปได้ด้วยมั้งหรอ โอ้ถ้ามันไม่รับอ่ะ แล้วก็ศัตรูนะคะ ไม่สามารถใช้การโจมตีปกติหรือ skill ช่วงนอก turn ได้นั่นเองนะคะ ก็สามารถเอามากันพวกตีแจมนะคะ แล้วก็พวกแบบว่า หมาอะไรเงี้ยที่สะท้อนหรือไม่ก็ฉันไม่แน่ใจว่าชิกิสามารถกันได้ไหมเพราะสกิมัน กด skill แล้วดูคิดว่าน่าจะได้นะอีพวกที่มีอะไรนอก turn นี่น่าจะกันได้หมดนะคะอืม มีคีไหมเออกันมีคีปะ ก็ไม่ได้ลองนะคะไม่ค่อยได้เจอแต่มีคีส่วนใหญ่เขาบิวต้านกันอยู่แล้วไงอีนี่ก็โอ้โหส่วนใหญ่ก็ build speed ละทิ้งแม่นมันจะแม่นแล้วทีนี้แม่นร้อยก็จริงแต่มันก็ติดต้านนะทุกคนเลยอันนี้บูดมากคือบูดสุดๆเลย จริงๆควรแปะหมูนะสถานะเนี้ยเหมือนยายนกยูงอะแต่แปะคนเดียวอะเธอ ไม่ไหว ควรไปอยู่ใน skill สามอันเนี้ยเออ skill สองก็ไปเน้น buff ไปเลย skill สามก็เน้น debuff อะไรอย่างเงี้ยฉันว่านะ อ่ะมาดูในส่วนของเวลาทองนะคะก็เป็น buff mark เนาะก็เอาไว้ใส่ให้เพื่อนนะคะใน turn ของพันธมิตรที่มี buff นี้นะคะความเสียหายที่เกิดขึ้นของพวกเขาก็จะถือว่าเป็นความเสียหายนอก turn ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อเริ่ม turn ก็จะไม่ได้แถบ buff ไฟนะคะมันเหมือนกับว่าเราเข้าไปในมิติอีกมิติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยไม่นับว่าเราอยู่ใน turn ของตัวเองก็อยู่นอก turn อะไรเงี้ย พวกตัวละครสาย buff นอก turn ก็สามารถใช้กับ ทีมที่มี Himiko ได้นะคะเอออย่างพวกโชคุเรนอะไรเงี้ยโชคุเรนจะมี buff ความเสียหายกับนอก turn อยู่ก็เอามาใช้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นทีมแบบว่า ชาวบ้านนะเขาบิวมาทำเป็นทีมแบบทีมโยนเชฟอะเออ แล้วก็มันจะได้ใช้ buff เชฟแบบคุ้มๆหน่อยอันนี้คือใช้แบบคุ้มมากนะคะฉันพูดเลย อืมก็แต่แต่ฉันก็ยังไม่ได้ลองนะทีม speed โยนเชฟกระทะเหล็กก็ยังไม่เคยเล่นนะแบบเราไม่มั่นใจว่าเราจะต่อยตายหรือเปล่า <laughs> โอเคเนาะเออก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใย อ่า SSR Himiko นะคะก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะฉันว่ามัน เป็ดไปหน่อยนะคะมันมันคือมันทำได้สองอย่างก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อย มันจะสุดไหมหรอก็ไม่ค่อยสุดอ่ะฉันว่าถ้าเอาไปเล่นตัว buff จะเก่งกว่าตัว debuff เออซึ่ง debuff น่าเสียดายเพราะว่ามันเป็น debuff ที่ค่อนข้างที่จะดีกับใน meta นี้นะคะเพราะว่า คนส่วนใหญ่เซิร์ฟ global เลือกที่จะเล่นทีม วีแชร์นะคะ <laughs> ทีมบากาสึชิกิหมาอะไรอย่างเงี้ยเออเขาไม่ค่อยเล่นทีม speed กัน ก็เหนื่อยแต่ก็มีอยู่ทีม speed ส่วนใหญ่ก็พวกของดีๆอ่ะเออ แต่ก็น่ากลัวนะคะ ส่วนใหญ่ก็เจอแต่พวกมากระสือกระสือกระสือนะคะถ้าจะเอามากันซีนหน่อยใช่ว่า skill สามคนแปะหมูแล้วก็อยู่ใน skill สามโจมตีหมูแปะหมูอะไรอย่างเงี้ยก็เออโอเค skill สองก็เน้นโยน buff แล้วก็เพิ่ม buff เพิ่มนู่นให้มากกว่านี้อีกเนาะ ก็ดีนะคะก็คล้ายๆกับเอ็นโมที่โยนได้ปุ๊บแล้วก็เด้งเพื่อนที่ผูกได้ขึ้นมาเลยมันก็เหมือนผสมอ่ะเออถ้าเล่นตัวนี้เล่นเอ็นโมก็ได้ไหมแต่เอ็นโมไม่บอกความเสียหายเนาะแต่ก็ อันนี้ก็ดีนะคะก็ถ้าจะเน้นก็เน้นเป็นพวกมิตามะแบบว่า เร็วเนาะมันต้องเร็วเร็วมากแบบ ให้เรา mindset ว่าเป็นตัวเร่ง turn เลย แต่ว่ามันไม่ได้เร่งหมู่ไงมันเร่งแค่ตัว damage ตัว damage มัน เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือต้องเป็นแบบเป็นตัวที่แบบสามารถซับได้แม้ไม่ต้องเข้า turn อย่างพวกแบบเขายา เอส พี พวกเลนพวกนู่นพวกนี้อะไรเงี้ยก็จะโอเคเนาะแต่ไอพวกที่ต้องมา set skill ก่อนเพื่อให้ตัว damage เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับทีมใหญ่ Himiko อะไรอย่างงี้เออเดี๋ยวฉันน่าจะต้องลองดูเพราะว่าตอนที่ฉันไปลองมาก็คือลองเป็นทีมทั่วๆไปนะคะ รู้สึกว่ามัน ดึงมาก็จริงแต่มันดึงมาไม่ตายนะคะเออ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่เนาะโอเคก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของสกิล SSR Himiko นั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างทุกคนชอบใจกันหรือเปล่านะ กับแม่ศาลเจ้าใหญ่ที่เข้ามาเป็นตัวละครให้เราเล่นนะคะ ก็ แอบผิดหวังเล็กน้อยนะคะ ก็ตัวมันค่อนข้างที่จะทับลายกับตัวที่มีอยู่นะคะ ก็ความโดดเด่นก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็โอเคเปิดใหม่ๆ แต่คิดว่าก็ไม่ได้จะแบบว่าอะไรขนาดนั้นนะคะสำหรับ การเล่นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอตัวที่มันแบบ สามารถแบบแทนตัวเก่าๆได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่พวกไฟอ่ะไฟไฟตัวใหม่ๆไม่มาเลยนะเออล่าสุดก็อยู่อยู่ที่แค่ยายอ่าสายจันเนาะก็รอดูไฟใหม่ mechanic จะมาหรือเปล่า ก็ยังไงก็เราดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าก็จะเป็นใหญ่ เอส พี ทากินั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวรอดู skill เนาะ อันนี้ฉันก็ยังไม่ได้ไปดูนะ แต่ skill Paper Translate น่าจะออกแล้วนะคะ แต่ก็เดี๋ยวค่อยดูนั่นเองนะ ตอนเข้านะเดือนหน้านะ ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน
日輪はここに、今より長く続いた征伐を終結に導きましょう。